พาแม่ไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือมานาน วันนี้ก็เลยพาแม่มากินราเมงค่ะ กับร้านนี้ค่ะ chabuton เราจำชื่อเมนูไม่ได้แล้วนะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าอันนี้จะเป็นโชยุราเมน ขนาดไซส์ S นะคะ ของคุณแม่นี่จะสั่งเป็นเซตนะคะ ในเซตก็จะมีน้ำเป๊ปซี่ แล้วก็ไอศครีมชาเขียวค่ะนะคะ จะเป็นทงคัตสึราเมงค่ะ เป็นไซส์ L น้ำซุปจะเป็นน้ำซุปกระดูกหมูนะคะ ที่เคี่ยวนานกว่า 16 ชั่วโมง ชุดนี้จะเป็นชาชูด้งนะคะ แล้วก็ให้ซุปมาด้วยค่ะ ตัวชาชูด้งนี่ก็อร่อยนะคะ มาทีไรก็ต้องสั่งทาน มีเรื่องจะเล่าให้ฟังค่ะ ย้อนไปตอนที่เราได้เริ่มทำงานใหม่ๆ พี่ที่ทำงานชวนไปกินราเมงค่ะ ซึ่งเป็นครั้งแรกเลยที่ได้สั่งราเมง ตกใจกับราคามาก จำได้ว่าตอนนั้นน่ะ กดสั่งไปประมาณ 300 กว่าบาท ตะลึงกับราคามากๆเลยค่ะตอนนั้น เพราะว่าตอนนั้นทำงานแรก ๆ ก็คือเงินก็ยังไม่ได้มีเยอะอะค่ะ กินไปก็นั่งคิดไปว่าอ๋อจะไม่กลับมากินอีกแล้ว แต่ก็แลกมาด้วยประสบการณ์ แล้วก็รสชาติอาหารค่ะ เวลาใครเขาถามจะได้คุยกับเขาได้ค่ะ แล้ววิธีการกินตอนนั้นพี่เขาก็สอนให้ซูดเส้นแบบดัง ๆ เลยนะ เชฟเขาจะได้รู้สึกว่าเขาทำอร่อย ก็เลยได้รู้จักวัฒนธรรมของการทานราเมงเนี่ยแหละค่ะ เราว่าทั้งน้ำซุปแล้วก็เส้นราเมง มันอร่อยกลมกล่อมดีค่ะ แต่ก็นานๆกินที กินทุกวันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะคะตบท้ายด้วยไอศครีมชาเขียวค่ะ เย็นจัดมากที่ร้านนี้ค่ะ chabuton ลองไปทานกันนะคะ